ไม่ไหวเนี่ยพักสายตาแป๊บหนึ่งอย่าฝืนเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันแค่เสี้ยววินาทีเดียวจริงๆเอ่อเดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยแม่เนี่ยต้องออกมาร้องขอความเป็นธรรมให้ลูกสาวเลยอยู่มหนึ่งโดนรุ่นพี่หลอกบอกว่าพาไปเที่ยวสุดท้ายพาไปรุมตบหน้ายับกลับบ้านครับ
มึงมึงมึงอย่าแรงพี่อย่าแรง
เบอร์ดี้โรบัสต้าโฉมใหม่ คงความเข้ม อร่อยไม่เปลี่ยน ลุยเลยแพ้เข้ม ลุย กับเบอร์ดี้โรบัสต้าโฉมใหม่
เมื่อเริ่มมีเสมหะ อาจส่งผลมากกว่าที่คุณคิด ใช้แนกลงมีตัวยาอะเซทิลซิสเตอีน หกร้อย มิลลิกรัม ละลายเสมหะอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้แนกลองผลิตจากเยอรมนี
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
นิยามการใช้ชีวิตใหม่ในแบบคุณ Hilux Revo D พบข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ใหม่เบนโตะสองรสชาติสไตล์เกาหลีรสซอสโคชูจังและรสซอสเผ็ดเกาหลีเผ็ดจัดจ้านเบนโตะอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
กลิ่นอับเวลาตากผ้าข้ามคืนเหรอชมไม่กลัวใช้ดาวนี่ใหม่ด้วย Night Perfume Pearl ช่วยต้านกลิ่นอับชื้นข้ามคืน หอมประทับใจติดทนนานใหม่ดาวนี่
ลองยัง Lay's Stax ไซส์ใหม่ อืมเข้มข้นเต็มรส sour cream เปิดฝาเปิดความอร่อยจุใจได้ทุกที่ ไซส์เนี้ย love เลย
กันแดดเนื้อบางเบา แต่ช่วยปกป้องสูงสุดเหรอ
ต้อง L'Oreal Paris ยู วี Defender Invisible Fluid บางเบา ยี่สิบ เท่า รู้สึกเหมือนล่องหน เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกช่วยปกป้องขั้นสุด กันน้ำ ทนเหงื่อ ยู วี Defender Invisible Fluid ใหม่แบบซองลองเลย
เพราะเราคู่ควร
โชว์นี่ซ่าสุดๆไปเลยพี่ดูนี่สิ คอนจบคนไม่จบ เปิดเป๊ปซี่ขวดใหญ่เมื่อไหร่ก็ซ่า ขอซ่าต่อด้วยคนดิซ่าได้ไม่อั้น มีเป๊ปซี่ขวดใหญ่ moment ไหนก็ซ่าสุดฤทธิ์
เมื่อก่อนการเสียวฟันเป็นปัญหามาก ดีที่เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟัน ตอนนี้เสียวฟันก็ลดลง แถมรู้สึกปากสะอาดอย่างที่ล่ำลือกัน ที่คุ้มมากคือหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยครับ เทพจริง เทพไทย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
จับทุกโอกาส จับให้มั่นทุกความสำเร็จ จับเครื่องดื่ม จี เอส ดี ตราโสมเกาหลีตังกุยจับ
ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับที่มีโสมเกาหลีแท้และสมุนไพรรวม สิบสาม ชนิด ดื่มสิ่งดีๆได้ทุกวัน
รู้ไหม การลดเสียงในโฆษณา ช่วย save หูคุณได้ และรู้ใจก็ช่วย save คุณ เพราะไม่มีคู่กรณีก็เคลมได้ รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใหม่เบนโตะสองรสชาติสไตล์เกาหลี รสซอสโคชูจัง และรสซอสเผ็ดเกาหลี เผ็ดจัดจ้าน เบนโตะอร่อยเด็ด เผ็ดให้โลกจำ
ชดา อร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
น้ำดื่มสะอาดต้องเป็นยังไง ต้องนี่ Nestle Pure Life ความสะอาดที่คุณรู้สึกได้ด้วย Intelligent Microfilter เทคโนโลยีจาก Nestle Swiss กรองละเอียดถึง ศูนย์จุดสอง ไมครอน สะอาดทุกหยดสดชื่น Nestle Pure Life ดื่มเลย
ยาหม่องตราถ้วยทอง ใช้บรรเทา อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แมลงสัตว์กัดต่อย วิงเวียนหน้ามืดทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองทาถูง่ายๆ ได้ทุกเจ็บ ยาหม่องตราถ้วยทอง
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้ อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
ทั้งล้างทั้งถู เมคอัพก็ยังทิ้งคราบ ยอดขายอันดับหนึ่ง Garnier Micellar Water Micelle ดูดจับดุจแม่เหล็ก ลบเมคอัพ สิ่งสกปรกและมลภาวะ ดูหมดจดไม่ตกค้าง Garnier Micellar Water เช็ดทั้งทีต้องยอดขายอันดับหนึ่ง Garnier ธรรมชาติในแบบคุณ
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่ง เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว แต่นมสูตรเดียวที่กี้มั่นใจ Hi คิว ยู เอช ที สูตร ดี เอช เอ สูงขึ้น และ Gross แอล ซี ฟอร์ สองเท่า ต่อด้วยสูตรให้คิดเอง สูตรให้ท้าทาย กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
Honda City โปรแรงส่งท้ายปี ใครเห็นเป็นต้อง oops เลือกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
หรือ Honda ช่วยผ่อน หนึ่ง ปี มูลค่า สี่หมื่นสองพัน บาท
Oops ต่อไม่หยุด อุ่นใจเพิ่มกับ Honda Exclusive Care มูลค่าสูงสุด หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท
อุ๊บสุด ทั้งแรง ล้ำ ประหยัด ครบ
Honda City Oops ขนาดนี้ ใครก็อุบไม่อยู่
ข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
สนับสนุนโดย Amado Gold Collagen แก้ไอขับเสมหะดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แปดโมงสี่สิบนาทีนะครับคุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้ไปดูเด็กตบกันหน่อยจริงๆเนี่ยไม่ได้อยากจะให้ดูเพราะว่าเราเนี่ยไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบอยู่แล้วแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยน้องอายุเพียงสิบสามปีเท่านั้นเรียนอยู่ม หนึ่งนะฮะบอกว่ารุ่นพี่ชวนไปเที่ยวไปดูคนเขากระทืบกันก็ไม่รู้ไปเที่ยวแบบไหนแต่ชวนไปดูคนเขากระทืบกันเอาน้องก็ไปว่าเห็นเป็นรุ่นพี่ชวนนะครับแล้วท้ายที่สุดเนี่ยแทนที่จะไปดูคนกระทืบกันกลายเป็นน้องโดนรุ่นพี่รุมกระทืบซะเองครับ